เชอรี่ในฐานะ perfumer ประจำแบรนด์ Ceresa เข้าใจดีว่าทุกๆคนมีความต้องการเรื่องกลิ่นน้ำหอมที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้เชอรี่เล็งเห็นว่าน้ำหอมจึงควรเป็นไปตามภูมิประเทศภูมิอากาศ รวมไปถึงเป็นไปตามความต้องการของแต่ละคน สิ่งเหล่านี้ที่เชอรี่พูดมาเบื้องต้นทั้งหมดทำให้ความต้องการเรื่องกลิ่นแต่ละคนมักไม่ค่อยเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือบางคนชอบกลิ่นนี้แหละ สมมุตินะคะ คุณชอบกลิ่นน้ำหอมบางตัวแล้ว แต่ว่าแปลกไหมคะ อยู่บนร่างกายเราคุณกลับรู้สึกทำไมกลิ่นมันไม่อยู่กับฉันนานเลย เพราะอะไร ความชอบกับเคมีหรือฮอร์โมนฟีโรโมนในร่างกาย ไม่ได้ตรงกับกลิ่นของน้ำหอมที่คุณเลือก ดังนั้นนอกจากคำว่าชอบ คุณควรมองหรือเลือกน้ำหอมที่ตรงกับร่างกายคุณ ที่มีฟีโรโมนฮอร์โมน สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกำหนดความต้องการ นอกจากหากลิ่นเพียงแค่คำว่าชอบ ต้องหากลิ่นที่ตรงกับความต้องการของร่างกาย จะทำให้คุณจ่ายเงินคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะคะ